สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตที่เราลงไปเนาะว่าเราซื้อโรงเรือนมาเพื่อป้องกันลมเนาะกันหนาว ที่เราประกอบโครงไว้เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้ผลงานค่ะ ขึ้นผ้าคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ทำไปด้วยกินข้าวไปด้วยพักไปด้วย <laughs> ต้องไขน็อตทุกตัวใหม่ คือเขาจะมีให้เราเนาะอุปกรณ์ จะมีแบบประกอบให้เราเสร็จเลย นี่ค่ะ เขาจะมีแบบไขควงตัวเล็กๆนี่ให้เราไว้ยึดแล้วก็ครีมแบบตานี่ของเขาพอดีน็อตของเขาเลยตัวนี้ อันนี้คือเขาให้มาเผื่อขาดเนาะเหลือ อันนี้เราที่จะยึดเสาเชือกเนาะมันเล็กเรายึดกระรั้วเลย นี่ของเราเอง อันนี้ของเราเองนะคะ อุปกรณ์นี่ค่ะ รูปแบบ เขาจะมีเบอร์ให้เรา <laughs> นี่ค่ะที่นั่งทำเมื่อวานตอนคืน ใส่ผิดใส่ถูก อยู่อุปกรณ์เนาะแล้วเราก็เสร็จจนได้ <laughs> นี่นี่คือเราไม่ได้ใช้นะ เก็บไว้เผื่อหายเผื่อขาดวันหลัง ให้เราอัปเดตกันนะคะ เราไปดูกันใกล้ๆเนาะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้กว้างสองยาวสามเมตรเนาะ แล้วก็สูงสองเมตร กว้างสามยาวสองสูงสามโรงเรือนเนาะนี่ขนาดโดมสองคูณสามเมตรนะคะให้บนดูบอลน้อยๆเรากัน <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะทำตรงนี้เล็กๆนะคะ อุปกรณ์ที่เราเคยซื้อมา เราจะไม่ทิ้งไม่เก็บไว้ นี่ค่ะ เพราะเรามีผ้าใบอยู่แล้วเนาะ เราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ ยาวๆ เอาวางต้นน้อยๆข้างบ้านโอเคค่ะ ลงไปดูกันเลย <laughs> แตงกวา ดูผลงานแตงกวา มาอยู่ในร่มเนาะทรงพงหงิกพงอ <laughs> นี่ค่ะ รูปแบบต้นบอนของเราไอ้โรงเรือนของเรานะคะ บรรยากาศ เสร็จแล้วนะคะ ดูมุมนี้เนาะ สวยไหม สวยงามไหมคะโรงเรือนของเราค่ะ <laughs> เราต้องรีบปิด เมื่อวานเจอพี่สิงห์ วันก่อนเจอพี่สิงห์แถวๆนี้ ไม่ใช่สิงโตนะ พี่งูสิง <laughs> นี่ค่ะ อันนี้คือเขาจะมีซิปให้สองฝั่ง ม้วน มีตัวล็อกให้ เราก็ม้วนขึ้นเปิดระบาย เพราะเราแบบไม่อยากเลี้ยงแบบอบเนาะ เราก็จะเปิดระบาย เดี๋ยวมืดๆปิด เพราะเดี๋ยวพี่สิงห์จะเข้าไปนอน เราก็จะรูดปิดนะคะ เป็นคานเหล็ก เป็นเหล็กหมดเลยนะคะ อันนี้เขาจะมีหน้าต่างเนาะ หน้าต่าง อันนี้ค่ะเหล็กแข็งกล้า อันนี้เราเปิดเลยให้ลมเข้าออก ไม่อบบอนเนาะ เลี้ยงให้ลมระบาย แต่ก็มีที่กันแมลงนะคะ เราก็ม้วนขึ้นเนาะ มีที่ผูกให้ม้วนขึ้น เป็นผ้าพลาสติก มีหนานะคะ ก็สูงนะคะ เลยหัวเราไปอีก เพราะเราสองเมตร เราแค่ร้อยหกสิบเอ็ด สองเมตรก็โล่งค่ะ โปร่ง ก็สะดวกดีนะคะ อาจจะราคาแบบ ก็หลายพันอยู่นะคะ สักสี่พันกว่าบาท แต่อันนี้ลดแล้วนะ แต่มันก็คือ เสร็จเรียบร้อยไง แบบ ต้องเอาผ้าเอาอะไรมาคลุมอีกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เราเปิดระบายทุกช่องเลย มีหน้าต่างให้ ฝั่งละสามนะ ให้ลมพิ้วๆ เห็นไหมคะ ลมโกก แต่ผืนเก่าเราไม่ได้แกะนะคะ ที่บังลม ก็ช่วยบังลมอีกทีนึง มันแรงเนาะ ก็ได้บังช่วงเมตรหนึ่งพอดีเลย ด้านนอก นี่ค่ะ ของเก่า นี่ลังกับรั้วไปเลย มันจะมีตัวยึดให้เนาะ ข้างล่างเราก็เอาดินกบ แนวคาน นี่ขนได้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวถ้านั่นเราก็จะหาชั้นเนาะ วางสองฝั่ง ถ้าได้สักสามชั้นก็ยังดีเนาะ สามชั้นแล้วข้างหลังด้วยเนาะ อีกนิดนึง อันนี้เราก็เออได้กัน ลมกัน นี่ด้วยค่ะ ยางมะม่วง เริ่มลงแล้ว เดี๋ยวเขาจะเริ่มใกล้ออกดอกแล้ว บางต้นออกดอกออกช่อแล้วอ่ะ เลิกกลัวบอนเราดำ ลมก็แรง ส่วนไหลเราไว้ข้างๆนะคะ เงินไหลมากับทองไหลมา นี่แยกมาแล้วค่ะ แยกแล้ว หน่อเขาก็จะเลื้อย ขึ้น เดี๋ยวเราค่อยตัดถ้าเขาเลย ถ้าไม่ตัดก็ให้ขึ้นกอไผ่ไปเลย <laughs> อันนี้ บุษราคัมนะคะ บุษราคัม สวยมากเลย เต็มเลยค่ะ งามนะ บุษราคัมเรา รดน้ำเมื่อกี้เนาะ อ่า มันถาดรองไปไหน เดี๋ยวต้องมีถาด ตอนนี้ฟันกิ่งไผ่เมื่อวาน <laughs> สุขสมใจปองทรงพระหักเลย <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นว่าเขาจะแตกขึ้นมาเปล่า ให้พี่เขาตัดกิ่งไผ่มันละต้นไม้ ละหลังคา อันนี้ค่ะ สตรอเบอรี่สตาร์ที่เราแยกเนาะ แยกไว้ก็เริ่มแตก นี่เริ่มทิ้งใบใบนึง เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมา นี่ อันนี้ก็ทองไหลมา ถ้าอีกต้นหนึ่ง นี่ก็เลื้อยแล้วไหล เลื้อยยาวมานี่ อันนี้สาคูด่างนะคะ ยังไม่ได้แยกเลย ขึ้นมาอีกหน่อหนึ่ง เขาก็แตกขึ้นมาด้วย นี่พระพึงด่างแยกแล้วเนาะ ที่ให้ดูไว้ ก็ได้บังลมเนาะ แล้วก็ขยับขยายเสาออกมาอีก ไม่ต้องตีโค้ง เอายาวให้ติดต้นมะม่วงเลย อันนี้ ถุงเงินถุงทอง สีสวยเลยค่ะ ถุงทอง แตกใบใหม่สวยเลย ค่ะ อันนี้ต้นเล็ก ตอนนั้นมาได้ต้นมาที่ได้มาคืบกว่าๆตอนนี้ ขึ้นมานี่แล้วค่ะ <laughs> นนแยกไปแล้วพับพึง นี่ค่ะ เขาออกลูกแล้วนะคะ ถุงเงินถุงทองต้นน้อยค่ะ ต้นน้อยออกลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่แตก ยังไม่ตัดนะคะ ต้องลากเขาออก <laughs> อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ด่างเหมือนกันนะคะ อืม กามปูด่าง อันนี้กล้วยป่านะคะ กล้วยป่าด่าง อันนี้งัวแดงเนาะ ยาง ด่างชมพูเนาะ ยางอินเดียด่างชมพูนะคะ นี่ค่ะ ก็พามาอัปเดตเนาะ ตู้โรงเรือนเราสำเร็จแล้วนี่ด้านหลังเนาะ เออ ให้ดู กว้างตะไคร้นะคะ พริกเราปลูกไว้นะคะ ผักสวนครัว รั้วกินได้ เราย้ายพริกเนาะ ตะไคร้มาตรงนี้ โอเคค่ะ อันนี้เราก็ได้กินพริกด้วยนะคะ นี่พริกเราก็ออกแล้ว <laughs> เริ่มได้กิน กุหลาบเราเริ่มออกค่ะ นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ อันนี้หนุมานอมพระพานะคะ ตอนนั้นเริ่มแตกยอดมาใหม่ เงากวนอูนะคะ ไก่ตัวงามเราเนาะ ก็ได้มาเนาะ นี่เด็กๆ เรายังดูแลอยู่ เด็กๆเราหลายตัวเลย องคุลิมาน พระราม เรามีหลายตัวสีบุรีรัมย์เนาะ ดาวเพียงดิน แล้วก็มีพญาพันวังนะคะ โอเค อ๋อ อันนี้ค่ะ เขา เราคิดว่าหัวเขาเน่าไปเนาะ เราก็เลยรื้อกระถางจะปลูกต้นอื่น พอดีเจอหัวเป็นเม็ดเหมือนลูกแก้วเลยใสๆ ก็เลยลองมาเสียบไว้ว่าใช่เขาเปล่า ใช่จริงๆค่ะ เป็นสตรอเบอรี่สตาร์ หัวเขาเหมือนลูกแก้วเลย ใสๆขาวๆ ก็เลยขึ้นมาแล้ว ก็เลยเออได้ลองเสียบ นี่ม้ากันทกะนะคะ แล้วก็ได้ลูกแล้วค่ะ รอเลี้ยง ค่ะ หงหยกนะคะนี่ อันนี้พระลักษณ์จะต้นใหญ่กับพระราม ลายสวยมากเลยค่ะ พระลักษณ์กับหงหยกคนละลายนะคะ ดู ขาวกับลายเขียวนะ แต้มขาวแต้มเขียว โอเคค่ะ ก็พามาอัปเดตนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็พามาอัปเดตเสร็จแล้วนะคะ สวนบอนเราที่ทำไว้เนาะ ก็ <laughs> ทำไปพักไป แล้วก็มาขนบอนเข้าด้วยเนาะ รดน้ำอะไรเสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็เดี๋ยวคงทำต่อเนาะ เรื่อยๆ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ ช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักไหมคะ สวนน้องเมนูแมว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศตามเย็นเย็นเย็นเนาะ ลมเย็นเย็นโชยโชย ทางทุ่ง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ